Kubota B7000 นะครับ เครื่องยนต์ 2 สูบ 13 แรง เก่านอก หาสีไม่สวย เก็บสีพวกเปลือกนอกนะครับ ให้ดูน่าใช้ ตัวเปล่า ตัวนี้ตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่า 55,000 นะครับ 55,000 ตัวเปล่า 55,000 13 แรงเขาขับ 4 นะครับ 55,000 ตัวนี้ ZB 7000 13 แรงเหมือนกัน ขับ 4 นะครับ ขับ 4 พร้อมโรตารี่นะ ตัวนี้ 65,000 มีโรตารี่ ตัวนี้เดิมๆทั้งคันนะ เดิมๆทั้งคันนะครับ เดิมๆทั้งคัน ส่วนตัวนู้นยันมา UP2 นะครับ 35,000 ตามสภาพรถติดนะครับ รถติดแต่ไม่มีใบพวน รถติดวิ่งได้แต่ไม่มีใบพวนนะครับ ไปหาใส่เองนะครับ หาใส่เอง 35,000 นะครับ สนใจสอบถาม 0622495297 0622495297 หรือมาดูรถได้ที่ซอยทวีวัฒนา 1 นะครับ แขวงหนองพังพลูหนองแขมกรุงเทพนะครับ B7000 2 คัน ยันมา10 แรง12 แรงเบนซินนะครับ 35,000 ไม่มีใบพวน